<laughs> เนื้อคู่ของเจ้า หรือคนรักของเจ้าเนี่ย ไม่ใช่ชายหนุ่มรูปหล่อ จะเป็นชายมีอายุ รูปร่างท้วม ผมสั้น ใส่เสื้อลายดอกสีชมพูสีสดใส และอาจจะเจอในที่โล่งแจ้ง
ชายคนนี้จะคือคนที่หมอดูบอกเราไว้ ทั้งรูปร่างหน้าตา และดูมีอายุ ฉันว่าใช่แน่ๆเลย ฉันจะมาขอเลิกแต่งงาน แล้วก็ขอลูกสาวนะจ้า
ขอลูกเนี่ย มันต้องใช้พลังเยอะนะ ค่าครูก็จะสูงขึ้นไปด้วย
เออ แล้วไอ้ค่าเสกเด็กเนี่ย มันราคาเท่าไหร่ละจ๊ะพ่อหมอ
5 ล้าน
ฮะ 5 ล้าน
<laughs> มาแล้วเหรอ
อุ้ยพ่อหมอสาธุจ้ะรู้ได้ไงจ๊ะเนี่ย
<laughs> ก็กลิ่นของความทุกข์เนี่ย มันใกล้เข้ามาแล้วนะสิ
โอ้ยตายแล้ว พ่อหมอรู้ได้ยังไงจ๊ะว่าฉันกำลังเป็นทุกข์อยู่อะจ๊ะ
<laughs> ก็ข้าเป็นหมอดู แค่มีอะไรสกปรกเนี่ยเข้ามาใกล้ตัวข้าเนี่ย ข้าก็รู้หมด ว่าแต่วันนี้มีอะไรให้ข้าช่วยล่ะ
คือ ฉันเครียดเรื่องความรักนะจ๊ะพ่อหมอ เกิดมาจะ30ละยังไม่มีแฟนเลยอะ ผู้ชายสมัยเนี้ยหายากยากขนาดฉันสวยขนาดนี้นะยังไม่มีใครมาจีบเลยอะ
<laughs> โอเคโอเคพอแล้ว ข้ารู้แล้วล่ะ ก้มหัวลง <laughs> เนื้อคู่ของเจ้า หรือคนรักของเจ้าเนี่ย ไม่ใช่ชายหนุ่มรูปหล่อ จะเป็นชายมีอายุ รูปร่างท้วม ผมสั้น ใส่เสื้อลายดอกสีชมพูสีสดใส และอาจจะเจอในที่โล่งแจ้ง
สาธุจ้ะ บอกซะขนาดเนี้ยจี้เฉพาะจุดเลยนะจ๊ะเนี่ยชัดเจนดีฉันชอบ
เอาละเสร็จแล้ว จ่ายค่าครูมา999 บาท เอาเงินยัดใส่ตรงนี้ ห้ามให้ใครเห็นนะ เงินน่ะมันของต้องห้าม ห้ามให้ใครรู้ห้ามให้ใครเห็น
ได้จ้ะพ่อหมอรอแป๊บนึงนะจ๊ะ
ตรงนี้เลย
สาธุ สาธุจ้ะเรียบร้อยจ้ะ
โชคดีโชคดี
งั้นฉันขอตัวก่อนนะจ๊ะ สาธุจ้ะเพียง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 โอ้ย เนื้อคู่เนื้อคู่
โอ้ย โอ้ย เมื่อกี้พ่อหมอเนี่ยพูดอะไรวะ พูดวกไปวนมา โอ้ยจำไม่ได้เว้ย เสียดายตังค์ว่ะ เอ๊ะแล้วกุญแจไปไหนวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยกุญแจไปไหนวะ
หมอดูบอก
เหรอ
ฉันจะเจอเนื้อคู่ต้องได้แฟนแน่ๆเลย
เอาไปดีกว่าเฮ้ย เอ้ย
หรือว่า ผู้ชายคนนี้จะคือคนที่หมอดูบอกเราไว้ทั้งรูปร่างหน้าตาและดูมีอายุ ฉันว่าใช่แน่ๆเลย
คุณครับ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 
ค่ะค่ะค่ะ
คุณเป็นไรป่ะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
เออเดี๋ยวก่อนครับ
ค่ะ
เออ <laughs> ไม่ทราบว่า คุณชื่ออะไรเหรอครับ
เจี๊ยบค่ะ
เออ
แล้วคุณชื่ออะไรเหรอคะ
เออ <laughs> คือผมชื่ออุ๊ดครับ แล้วนี่คุณนึกยังไงเนี่ยมาเดินในที่เปลี่ยวๆอันตรายแบบเนี้ย ไงเดี๋ยวผมไปส่งดีไหมครับ
เฮ้ยหรือว่าจะใช่จริงๆอย่างที่หมอดูบอกว่าไอ้เจี๊ยบต้องใช่แน่ๆเลยอ่ะ เขินอ่ะ อ๋อ ค่ะ พอดีว่าฉันกำลังจะไป ร้านอาหารครัวบ้านโหน่งนะคะ
อ๋อ นี่ก็ เย็นละ พอดีผมก็รู้สึกหิวอยู่พอดี อย่างนี้อ่ะเดี๋ยวผมไปส่งไหมครับแล้วก็เราไปหาอะไรทานกัน ดีไหมครับ
ดีค่ะดีมากเลย
หิวเหมือนกันเหรอครับ
หิวหิวค่ะหิว
อย่างนั้นเราไปด้วยกันนะครับ
ไปค่ะ
วันนี้มีอะไรให้ข้าช่วยล่ะ
พ่อหมอ ฉันก็อยากให้พ่อหมอช่วยดูเรื่องความรักให้ฉันหน่อยนะ
มาขยับเข้ามามารับพรก่อน ก้มหัวลง เลิกอยู่ เนื้อคู่ของเจ้าเนี่ย จะเป็นสาวสวย จะเจอในอีกไม่นาน
จริงเหรอพ่อหมอ
แต่ต้องอดทนรออีกนิด เพราะว่าจากที่ข้าดูแล้วเนี่ย อาจจะเจอในอีกไม่นาน หรือนานก็ได้ มันอยู่ที่การกระทำของเจ้าด้วย
แล้วจะต้องทำยังไงอะพ่อหมอ
ก็ทำตามที่ข้าบอกได้น้ำมนต์ข้าไปแล้วเนี่ยข้าสวดคาถาให้แล้ว
ฉันไปแล้วนะพ่อหมอ
เดี๋ยว ค่าครู999 บาท
<laughs> ได้จ้ะพ่อหมอ คุณครับ คุณครับ คุณผู้หญิงครับ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
<laughs> เออ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย ผมเห็นคุณจ้องหน้าผมอยู่ตั้งนานแล้ว
<laughs> เปล่าค่ะ <laughs> แล้ว คุณอู๊ดอะอยากจะสั่งอะไรกินล่ะคะ
อืม
คือถ้าเกิดว่ามาที่ร้านนี้อะนะคะปกติอะเจี๊ยบก็จะสั่งกุ้งเผามากินนะคะ
อืม
เจี๊ยบอะ
เออ
อยากให้คุณอู๊ดได้ลองชิมนะคะ
เออกุ้งเผาถ้าอย่างนั้น ก็สั่งกุ้งเผามากินก็ได้ครับ
<laughs>
น่าจะอร่อยนะครับ
อร่อยแน่นอนค่ะ
เออแถวนี้เสียงดังไปหน่อยนะครับ ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เพราะว่ายังไงเนี่ยเสียงหัวใจของเจี๊ยบอะมันก็ดังกว่าค่ะ
<laughs> ไม่น่าผมได้ยินถึงข้างในเลยอะ
<laughs> บ้า เฮ้ยรายการนั้นก็น่าดูนะคะ
สามเกลอ Channel ไง
จริงด้วย แต่ก็ไม่น่าดูเท่าพี่อู๊ดละค่ะ
น่า น่ารัก
<laughs> เอ่อ พี่อู๊ดคะ
มีอะไรคะ
คือ เจี๊ยบว่า เราอ่ะก็ อยู่ด้วยกันมาตั้งหลายเดือนแล้วนะคะคือเจี๊ยบว่า
อืม เจี๊ยบ เราแต่งงานกันดีไหม
แต่งค่ะ
<laughs> เราก็จะได้เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วก็มีลูกด้วยกันได้ไง พอไหมจ๊ะ
ค่ะ พี่อู๊ดคะ พี่อู๊ดรู้ไหมคะ ว่าการที่เราได้มาเจอกันเนี่ย มันเหมือนเป็นพรหมลิขิตเลยนะคะ วันนั้นที่เจี๊ยบไปดูดวงกับหมอดูมานะคะหมอดูก็บอกว่าเจี๊ยบอ่ะจะได้เนื้อคู่ที่อายุเยอะกว่าแล้วก็เจอกันที่ลานกว้างๆด้วยค่ะ
เอ๊ะ ใช่พ่อหมอดูทนงทวยที่อยู่ในป่าหรือเปล่าจ๊ะ
อ๋อ ใช่ค่ะหมอดูทนงทวยนั่นแหละค่ะ
<laughs>
พี่อูรู้จักด้วยเหรอคะ
ก็พี่ก็เข้าไปดูก่อนที่จะเจอเจี๊ยบนั่นแหละ
อุ๊ยตายแล้วจริงเหรอแสดงว่าหมอดูทนงทวยคนนี้ต้องแม่นมากแน่ๆเลยค่ะ
นั่นน่ะสินะทายอะไรเป๊ะหมดเลยอ่ะ
อุ๊ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราอะไปหาฤกษ์กับหมอดูทนงทวยคนนี้ดีไหมคะแล้วก็ไปขอลูกสาวด้วยค่ะเจี๊ยบอยากได้ลูกสาว
พร้อมแล้วเหรอ
ค่ะ
อ้าวอย่างนั้นได้เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปกันเลย
พรุ่งนี้ไปค่ะเจี๊ยบว่างค่ะ
พรุ่งนี้พี่ว่างพอดี yes
จะได้ลูกละ ถึงได้ผัวจะได้ลูกละ
นี่แหละ ไสยศาสตร์ช่วยเราได้
สวัสดีจ้าพ่อหมอ
สวัสดีจ้าพ่อหมอ
อ้าว เป็นไงมาไงล่ะ ถึงได้มาคู่กันได้
คือ ตั้งแต่วันนั้นนะจ๊ะที่ฉันน่ะให้พ่อหมอดูดวงให้อ่ะโอ้ยแม่นมากเลยจ้าพอฉันน่ะเดินออกจากสำนักพ่อหมอปุ๊บฉันน่ะก็เจอพี่อู๊ดปั๊บเลยจ้า
ใช่จริงๆจ้ะพ่อหมอ พ่อหมอเนี่ยพูดถูกทุกอย่างเลยจ้ะ
แล้ววันนี้มาทำอะไรกันล่ะ
คือ ฉันจะมาขอเลิกแต่งงานแล้วก็ขอลูกสาวนะจ้า
แม่ ขอของยากซะด้วย ขอลูกเนี่ย มันต้องใช้พลังเยอะนะ ค่าครูก็จะสูงขึ้นไปด้วย การเสกเด็กให้มีชีวิตเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย
แล้วไอ้ค่าเสกเด็กเนี่ยมันราคาเท่าไหร่ล่ะจ๊ะพ่อหมอ
5 ล้าน
ฮะ5 ล้าน โอ้โห แล้วไอ้ตั้ง5 ล้านน่ะฉันจะไปเอาเงินที่ไหนมาให้ล่ะจ๊ะพ่อหมอ
โอ้นั่นน่ะสิเงินอะไรเยอะขนาดนั้นนะคะ5
เออ
ล้านอ่ะ
เออ
แล้วพวกเองจะเอาไหมล่ะ แต่ข้าการันตีว่า เองจะได้ในสิ่งที่เองต้องการมันจะสมพรปรารถนาของเองทั้งคู่ และข้าจะแถมลูกแฝดให้ด้วยเอาไหมล่ะ
เออ เอาไงดีอะ เอาก็ได้นะถ้าเดี๋ยวเงินไม่พอเนี่ยพี่ไปยืมเงินทางพ่อแม่พี่ได้นะ
เอาอย่างนั้นก็ได้จ้ะ
อืม
ยังไงแล้วเนี่ยลูกคนนี้ก็เป็นลูกของเราทั้งสองคนถ้าอย่างนั้นฉันช่วยพี่2,500,000ก็ได้จ้ะ
อย่างนั้นก็พอนะ ตกลง
<laughs>
แล้วพ่อหมอจะรับเป็นเงินสดเป็นเช็คหรือยังไงดีครับ
โอนเข้าบัญชีเลย เงินเยอะขนาดนี้ข้าขอโอนกันละกัน
ได้
มีไหม
เดี๋ยวโอนไปก่อน
มีอยู่ใช่ไหม เอาไปก่อนนะ พอไหมเนี่ย
เห็นไหมจ๊ะ5 ล้าน
อ้าว
ตึกตึกตึก ดูซิเข่ายัง
เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเนี่ยก็มาเอาน้ำมนต์ข้าไป
โอ้อันนี้ใช้กินหรือใช้อาบอะจ๊ะ
ได้ทุกอย่าง ครอบคลุม และกลับไปบ้านเนี่ย ก็ห้ามออกจากบ้าน2 เดือน หิวอะไรเนี่ยก็สั่งมากิน จำไว้นะ ห้ามก้าวขาออกจากบ้านเด็ดขาด
แล้วทำอะไรได้บ้างอะจ๊ะอยู่ในบ้านอะ
โอ้ ทำได้ทุกอย่าง ไม่มีข้อห้าม
เปิดทีวีดูได้ไหมจ๊ะ
ได้
โอเคจ้ะได้จ้ะฉันจะทำตามที่พ่อหมอบอกทุกอย่างเลยจ้ะ
วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว แต่อย่าลืมกฎเหล็กที่ข้าสั่งนะ ห้ามออกจากบ้าน2 เดือน
ได้จ้ะได้ได้จ้ะ
ได้จ้ะได้จ้ะ
โอเค ขอบใจนะพ่อหมอ
ขอบคุณมากจ้ะพ่อหมอ
โชคดีโชคดี
นะ ถ้าได้ลูกแฝดนะเดี๋ยวจะมาสมนาคุณให้อีก
จ้ะ
ไปแล้วจ้ะสวัสดีจ้ะ
สาธุจ้ะสาธุ
โชคดีโชคดี
พี่โอ๊ต พี่โอ๊ตค่ะพี่โอ๊ตมานี่หน่อยค่ะ
อ้าวมีอะไรเหรอ
พี่โอ๊ตค่ะ นี่มันก็ครบ2 เดือนแล้วนะคะ เจี๊ยบอะตรวจเท่าไหร่ก็ไม่เห็นจะตรวจเจอว่าท้องเลยอะค่ะ
ตัวดีหรือเปล่า เนี่ยหรือมันเสีย
พี่อู๊ดเจี๊ยบอะหมดที่ตรวจครรภ์ไปเป็น10 อันแล้วนะคะไม่เห็นมีวี่แววเลยอะค่ะเมนเจี๊ยบก็มาปกติด้วย
เออพี่มีอะไรจะบอกเจฟอ่ะ
อะไรอะคะ
คือพี่เป็นหมันน่ะ
ฮะ ฮะ เป็นหมัน หมายความว่ายังไงอะคะแล้วที่ผ่านมาคืออะไรอะคะ
เออ คือจริงๆอ่ะ พี่เป็นหมันมาตั้งนานแล้วอะนะ แต่ทีนี้ว่าเพราะว่าการที่เราได้ฟังจากพ่อหมอแล้วก็สิ่งที่เราได้เจอมาทั้งคู่เนี่ย มันทำให้พี่เชื่อว่า ไสยศาสตร์อะมันจะช่วยเราได้จริงๆ
โอ๊ยตายแล้วแล้ว อย่างนี้เราจะทำยังไงกันดีล่ะคะนี่มันก็ครบ2 เดือนแล้วนะคะพี่อู๊ด
เออ
หรือว่าเราจะกลับไปหา พ่อหมอนั่นอีกทีดีไหมคะ จะได้รู้ไปเลยว่าจะเอายังไงกันแน่ค่ะ
อ๋อนี่2 เดือนแล้วเหรอ
ค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะงั้นถ้างั้นก็ได้ถ้างั้นเราไปถามพ่อหมออีกทีแล้วกันว่าจะช่วยเราได้ไงบ้างดีไหม
ค่ะ อืมค่ะ พรุ่งนี้เช้าเลยค่ะ
อ่ะได้พรุ่งนี้พี่ว่างอยู่ นะใจเย็นๆนะทุกอย่างเนี่ยมันมีทางออกเสมอเนาะโอ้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  น้องเจี๊ยบของพี่อืม โอ้ย ทำไมมันทางมันเฉอะแฉะอย่างนี้วะ
โอ้ โอ้โอ้ โอ้ย
นี่ มาครั้งที่แล้วมันไม่รกอย่างนี้นี่หว่า
โอ้ยนี่มาถูกที่หรือเปล่าเนี่ยพี่
เออ พี่ว่าพี่มาถูกแล้วเนี่ย
โอ๊ยตายแล้ว
ระวังนะ
รกอย่างกับไม่มีคนอยู่เป็นสิบสิบปีเนี่ย
โอ้โอ้ อะเดินไปเดินไปก่อน
โอ้ยตายแล้วโอ๊ยน้ำ
โอ้ย โอ้ย
ไอ้
เฮ้ย นี่ใช่ที่ที่เราเคยมาป่ะเนี่ย หึ
เอ้า
แต่ดูมันคุ้นๆนี่
แล้วพ่อหมอหายไปไหนแล้วเนี่ย
เออนั่นน่ะสิ อะไร พ่อหมอ
เอานี่พวกคุณ
เอา
พวกคุณ พวกคุณมาทำอะไรกันเนี่ย
คือพวกฉันมาหาพ่อหมอนะจ๊ะ รู้จักพ่อหมอไหมล่ะ
เออใช่พ่อหมอที่นั่งอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อไอหมอดูดวงโลกเนี่ยนะ
ฮะ ลวงโลก
อ๋อป่านนี้มันหนีออกนอกประเทศไปแล้ว
ฮะ ออกนอกประเทศ
เออมันนะเที่ยวหลอกเงินคนไปทั่วเลยนะ5 ล้านบ้าง10 ล้านบ้างบางทีมี20 ล้านเลยนะโอ้ยวันวันหนึ่งเนี่ยมีคนมาตามหามันอ่ะเป็นสิบสิบคน
โอ้ย
จะเป็นลม
เจ็บเจ็บ เฮ้ยเราจะทำไงดีวะเนี่ยโถ่ย ไม่น่าเสียเงิน5 ล้านกับเรื่องบ้าๆแบบนี้เลย
โอ้
เราไม่น่าไปเชื่อมันเลยอ่ะ
ลุงนี่แก่จะลงอยู่แล้วนะมาเชื่อเรื่องงมงายอะไรพวกนี้อีก
โถ่ย
เป็นลม
โอ้
5 ล้าน
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โถ่ย
5 ล้าน